โอเคครับ
ต่อเลย
ต่อได้เลยครับ
ลุยเลย แวนบิดข้างค่ะ
เข้าเลย
เช็คคลิกอยู่ สองแดมแวนค่ะ
ไม่มีครับ
สาม ก่อน
ยิงครับ
ไม่ใช่กัน
มันจะไม่ใช่ได้ยังไงวะเนี่ย
กดแก
แปดพันแวนครับ
ไปดู
แล้วก็เทคแวน
เออสิ่งนี้มันน่ากลัวเกินไป มันสวัสดบวกห้าพันนำเกณฑ์หนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
เป็นตีครับได้ครับ
รู้สึกอันตรายไงไม่รู้ แต่เข้าจะเป็นสามแดมน่าจะไม่มี
หยิบขึ้นมือ
อันนี้มันบวกเก้าพันตอนไหน
เอ่ออันนี้บอกว่าเห็นบิซิมลงในแถวเดียวกันนะ
ไม่เป็นไร
มันจะชี้ตัวมันบวกห้าพัน
ผมโยนเอาแวนครับ
หนึ่งนะเมีย
ครับผมตีครับลอยลานครับ
เอาเลยครับ
ไม่มีครับ
ฮิวครับ
เป็นสองแปดใช่ไหมครับ เป็นสิบหก อ่าไม่เข้า ตีข้างนะ
วันหนึ่ง
โอเคผ่านแล้วครับ
เปิดเจ็ด
ครับ
หมื่นตีข้าง
เข้าเลยครับ
สิบแปดตีมัน
ใส่
ไปเลยก็
โอเวอร์เข้า
นี่มันเป็นที่พัฒนา ชิรานุย
จั่วครับ
ลงอันนี้ฮิตแวนสกิลค่ะ
เจ็ด
สิบสาม
เปิดเจ็ด เรียกไดโนดากอนสองตัวครับ
ตีแวนเลยค่ะ
สักครู่นะครับ
โอเคค่ะ First check no trigger second check no trigger สิบแวนค่ะฮิตแวนสกิล รีไทายตัวเอง
ห้าพัน
โอเคค่ะ
สิบแปดแวนครับ สิบเจ็ด
ไหล
ครับผม
สวัสด
ความหนึ่งครับ หลุดเข้าไป
แล้วเออเทคสอง
กินไดโนดากอนหนึ่งตัวตัวหนึ่ง พอไดโนดากอนตัวหนึ่ง หนึ่งคอลัมน์แล้วก็คนนี้บอกว่าเห็นคนตายลุกครับตัวเองบวกสองพัน
กองนี้จุดหนึ่ง
คนนี้ เข้าโซ ครับผมยี่สิบสาม
กดเทควันว่าหนึ่งเออยกยกตัวนี้ขึ้นมือแล้วก็แวนบวกห้าพัน
ผมแล้ว ขี้พลังคนนี้ครับ คนนี้ตีก่อน
เอ๊ะถ้าบาสหมดแบบนี้เรา ชาร์จได้หรือเปล่า
สิบแปดบวกหมื่นห้า
เอ่อตัวนี้โซชาร์จเอ้ยตัวนี้หงายแล้ว
อ๋อค่ะ
สามสิบสาม
แล้วก็ไม่ได้หยิบโซชาร์จสอง
ตัวนี้สี่สิบสามครับ ถ้าผมโซบาเป็นสี่
แล้วก็ลงนี้นี้บวกไปหมื่นหนึ่ง ตั้งนี้ก่อนยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม อีกฝั่งเท่าไหร่คะ
ฝั่งตัวนี้จะเป็นสองหมื่นอันนี้บูทแปดพัน
โอเค แวนก่อนแล้วกัน
โอเคอันนี้ตีเสร็จ สองหมื่นทิ้ง
มือสี่ใบครับ
โอกาสค่ะเช็คฮิวบวกพลังแวนฮิวได้ค่ะ
อันนี้ตีเสร็จ ตัวหนึ่ง ดูสองใบแล้วก็อันนี้ยกหงายดำโซชาร์จหนึ่ง
คีคีตายค่ะ
ปล่อยอย่างนี้เลยตัวหนึ่งก่อนแล้วก็อีกฝ่ายเป็นเกียร์สามแถวหน้าบวกห้าพันวันจะบวกสี่
คีคีตายไหม
ไม่กลับ
ไม่กัน
ตีครับสิบสามสองขีด
สองแดม
เฟอร์เช็คดอทิกเกอร์โยนแวนค่ะเซคันเช็คฮิวทิกเกอร์ฮิวได้อีกใบหนึ่งค่ะโยนแวนอ่ายกข้างมาค่ะ ไม่มีละ
อืม ยี่สิบสามตีข้าง
น่าสบายสุด
ปล่อยค่ะ
วันสามสาม
แวนเออ ฝั่งนี้เท่าไหร่แล้วคะ
ฝั่งนี้เป็น สามสาม
อ๋อถ้าอย่างนั้นหนูต้องโยนแวนหมดแหละ โอแวน
โอเคอันนี้ตีไม่เข้า
สอง
ยกแล้วก็ อ่ะโซชาร์จหนึ่ง ผ่าน
ตานี้รอ ทิ้งมือเป็นไซเคิลทีสไตล์ค่ะเดี๋ยวเรารอ
สองหมื่น แล้วทุก
ทรมาน
อืม ไม่ได้
เด็กผมมีแค่นี้แล้วครับ
อ่ะชุบเกตสองเป็น
จากนี้น้องก็จะค่อยๆ
คนนี้แล้วกันค่ะ
ค่อย
วางแผนแล้วค่อยๆสูญพันธุ์
ค่อยๆเอาแรงลงไม่ไหว
น้องก็จะสูญพันธุ์มาในที่สุดครับ
ไหวแล้ว
สไตล์สกิลที่ให้คนนู้นตีแวน
โดยขอให้เขาเอาไดโนเสาร์ขึ้นเกียร์ครับ
อืม
เขาบูลลี่น้อง
เดี๋ยวนะหนูชุบเป็นไลท์ไลน์ก่อนได้ไหม
อะไรนี่ใช่
ค่ะชุบคนนั้นดีกว่า
หมื่น
โอเคค่ะ ลง ลงมาช่วยอีกรอบ ต่อไปสกิลแวนสบาร์หนึ่ง ชี้ให้เป็น เกรดสองที่เกรดหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วก็ยกยกได้แต่ก็ไม่ยกแล้วกัน อ่ะไม่จะยกฝั่งนี้ คอมือเป็นเอ็กเพลิเดีย
ไม่มีอะไร
แล้วก็หงายโซโซหนึ่งไว้กับสกิลเมื่อกี้ แล้วก็ไดโนฮิตสกิล เอ็กเพลิเดียจะตีออกสิบแปดค่ะ
หมื่น
โอเคมาคุณตีออกแล้วก็โซลุกค่ะ มาคุณจะตีออกสามสามค่ะ ข้างนี้ออกที่ตัวเองสองอ่าสองแปด โอเคค่ะ First check no trigger second check พี จี third check no trigger อ่ะสองแปด hit skill ค่ะ
ไม่กี่ใบ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดใบค่ะ
สองหมื่น
โอเคค่ะ อันนี้ได้คอโซจุเสร็จแล้วฝั่งนี้จะออกที่ตัวเองสิบสิบแปดบวกกับแปดพันเป็น สองหกค่ะ สี่ห้า ค่ะจบค่ะ
ยกคนนี้ตัวหนึ่ง เปิดเจ็ด
อันนี้มันต้องหงายสองใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็
อันนี้มาบวกห้าพัน
อืมจะตายเอานะ
ก็อันนี้บวกไปห้าพัน
ค่ะ
กดเทคแวนตัวบ้านหนึ่ง ยกวันนี้ขึ้นมือ แวนบวกห้าพัน
ไม่มีครับ
สามสามตีแวน
สามสาม ฝั่งนี้เท่าไหร่คะ
ยี่ห้า
อ่ะปล่อยรอบเดียวแล้วกันเช็ค no trigger
นี่ใส่ยกขึ้นมือ ยี่ห้าตีแวน
กันหมื่นห้าค่ะ
มา
ที่พลัง
ยกตัวชั้นหนึ่งไงเดี๋ยว
พี จี แวนค่ะ
เริ่มจั่วครับอุ้ยจั่วเออ ตายมันตรงนี้แหละ เป็นเจ็ดแล้ว เรียกเรียนเสาและของเพื่อนครับ สู้นะครับ
ยี่แปดตีแวน
ยี่สิบแปด อีกฝั่งเท่าไหร่คะ
สามหมื่น
แรงทั้งคู่อ่ะปล่อยแล้วกันเช็ค no trigger
สามหมื่นตีแวน
กันเสร็จค่ะ
ตัวหนึ่งยกแล้วก็ ไม่ชาร์จ
คนนี้ตีก่อนครับ
โซชาร์จ
สิบแปดมีแวนยี่สิบสอง
อันนี้ ย่อ
ยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิม
ทิ้งนุยไลท์ค่ะ
อันนี้ชุบ
อ่ะชุบด้วยชุบด้วยขอชุบก่อน
มันยิงทั้งแถบใช่ไหมครับ
ไม่มีเกรดสาม
ใช่ครับคือผมลงตัวใหม่ที่คอลัมน์ของคอลัมน์ครับ
เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ทิ้งนุยสไตล์ ฟาริสไตล์สกิล ชี้ให้คนนู้นตีแวนค่ะ
เป็นตีครับ เขาจะวัดหนึ่งครับ
เสร็จแล้วสไตล์ สกิลคนนี้ แล้วก็ชี้ให้เป็นคนนู้นตีแวน
ก็คนนี้ครับหนึ่งพลังคนนี้กับคนนี้บวกสองพัน
แล้วก็คนแวนตีคนนู้น
แล้วก็เข้าโซ่แวนปั๊มเกียร์
ยกขึ้นได้ทั้งสองไม่ต้องเปิดเจ็ดแล้วก็อ่ะ
สามสามสองทีครับ
first check คลิกโยนเอคลิเดีย second check คลิกโยนเอคลิเดีย อันนี้ก็ยกขึ้นมือค่ะ
อืม
ลงทูไล
แค่นี้ครับ
มือเท่าไหร่นะ
สิบใบ
เยอะมาก อ่ะลงบาสเล่นแล้วกัน บาสหนึ่งค่ะ จั่ว
สองข้างเท่าไหร่วะเนี่ย
เอ่อคนนี้จะเป็นสิบยี่สิบสามสิบถ้าผมคว่ำหนึ่งจะเป็นสามสิบสอง
เอฟซีเดียตีก่อนจะตีที่สามทีตัวเองออกอ่าแถวหน้าบวกคนนี้เป็นสองเป็นสี่สามค่ะแหวนสองที
คนนี้จะเป็นสิบสิบแปด สิบแปด บวกห้า สามสิบสามเออแวนสี่สาม เออคนนี้สามแปดคนนี้ผมไม่ได้เอาขึ้น
แล้วก็แวนตี ไม่สิต้องอันนี้ก่อน อันนี้จะออกที่ตัวเองบวกเป็นสองหมื่นแล้วเป็นสามห้าสามห้าแวนค่ะ หนึ่งหนึ่งคลิก
อุ้ย
แต่ได้กระจก
เอาก่อน
ตีครับข้อหนึ่งครับ
แวนออกที่
รับบูยิงเรียนหนึ่งตัว
สองคลิก จะออกที่ตัวเองอย่าออก
อุ้ย
อ่าสามแปดค่ะ
ผ่านครับ
เออ
เราใช้สไตรเดอร์แก้ปัญหาไม่ได้
ถ้าใจได้ผมอีกรอบหนึ่งก็
สามแปดสองคลิก First check no trigger second check no trigger third check no trigger เยี่ย สามคลิกออกเหมือนเดิมค่ะ
อันนี้คิวสามหมื่น
ค่ะ
เป็นห้า
โอเคแล้วมือเหลือ
มือเหลือ สี่ใบ
กี่ใบอ่ะฝั่งนี้เลยแล้วกัน ออกที่ตัวเองของห้าเสร็จแล้วเป็น ขอนับแป๊บนะนะคะ สองหมื่น
ที่เดียว
สามห้าสี่สาม จบค่ะ
มือกี่ใบ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบ
หน้า ลง บาสหนึ่งมาหน้าบวกห้าพัน
ไม่ได้
เทคแวนสบาส ก็ลงอีกรอบ ตรงนี้ มาหน้าบวกห้าพัน
นี่หายแก้ไม่ได้
สามสาม
สามสาม สามแปดค่ะ
สามห้า
เว็บต่อไปเท่าไหร่นะคะ
เอ่อแวนจะเป็น มันจะเป็นสี่สามแล้วก็ลงมาเป็นสามแปดกับ สี่หมื่น
สองใบใช่ไหมครับ
ไม่ลง
ก็คือเท่าที่เห็นสอง
แย่ละ ตายค่ะ
ครับผม
เมื่อกี้ถ้าแวนไดยิงมาผมตายแล้ว
ใช่ถ้าอย่างนั้นก็ตายจริงแต่แบบไม่ไม่ออก การหลุดแล้วด้วย เออเสียดาย ดินปกติมันไม่ได้อย่างนั้นนะมันไม่อย่างนั้น
จบแล้วนะครับใครชนะครับ